ต้นปีนี้เขายื่นคำร้องถอนประกันแน่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชัยพลเตรียมหนาวเลยครับเสื้อหนาวต้องใส่2ตัวเลย นะครับมีการยื่นคำร้องถอนประกันแน่นอนครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไว้เลยนะ การข่มขู่พยานข่มขู่สื่อมวลชน หลักฐานชัดนะตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยกูจะฟ้องให้หมด สื่อมวลชนก็ฟ้องใครก็แล้วแต่วิพากษ์วิจารณ์กูเสียหงเสียหายกูฟ้องหมด นะอยากจะยืมคำพูดของชัยพลนะมึงใหญ่มาจากไหน เนี่ยคำพูดชัยพลบอกว่ามึงใหญ่มาจากไหนตอนนี้ประชาชนก็ถามว่ามึงใหญ่มาจากไหนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ บก.ข่าวหลายๆคนโทรมาหาผมเนี่ย หนึ่งยุคนนะครับจากเนชั่นเนี่ย ช่องอีซี่ยุคนบอกโอ้โห ใหญ่มาจากไหนว่าฟ้องสื่อ สื่อทำให้ชัยพลดัง นะครับโซเชียลทำให้ชัยพลดังเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าว เขาก็ต้องนำเสนอตามความเป็นจริง เวลาถูกด่าก็ถูกด่าเวลาถูกชมก็ถูกชมโอ้โหเนี่ยหาเรื่องฟ้องสื่อการข่มขู่จะฟ้องสื่อมวลชน หรือฟ้องใครก็แล้วแต่นะครับ นี่แหละครับคือการคุกคาม เพราะฉะนั้นหลักฐานต่างๆเหล่านี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยหลังจากเปิดทำการวันที่2 มกราแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มเอาหลักฐานเหล่านี้ไปยื่นคำร้องถอนประกัน นะเพราะคุณข่มขู่จะฟ้องสื่อมวลชน สื่อมวลชนนี่คือนะ บุคคลที่ตามรัฐธรรมนูญบอกว่ามีเสรีภาพในการนำเสนอข่าว นะครับพี่น้องครับเข้ามากันเยอะๆนะครับ รายการของเราเป็นรายการเรียกตีนครับนะตีนจะมาตลอดรายการของเราเรียกตีนกับเรียกคดีนะเราดอกไม้ไม่มีครับมีแต่ตีนกับคดีความเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ นะ การข่มขู่สื่อมวลชนก็คือการข่มขู่ประชาชนเพราะฉะนั้นพอหลังจากวันที่2ปุ๊บก็เริ่มกระบวนการถอนประกัน นะครับขอถอนประกันนะฮะ เพราะฉะนั้นชัยพลก็มีโอกาสโดนถอนประกันอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะไม่ใช่โกหกนะเอาหัวเป็นประกันเพราะว่าผมได้ข่าวมาทางลับ นะครับ จากพี่แต้มก็ได้นะจากโหนกระแสก็ได้จากบก.ข่าวก็ได้และจากทางผู้เสียหายนะครับว่าเขาเอาแน่ครับ นะเอาแน่นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ นะหลายๆคนอาจจะสมหวังว่าชัยพลอาจจะโดนถอนประกันพอโดนถอนประกันแล้วเป็นไงครับ เขาก็จะให้ไปอยู่ในคุก อาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอก จะมาพูดท้าทายว่าใครชิงหมาเกิดอะไรต่างๆก็จะไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นกระบวนการเท่าที่ผมคุยกับพี่แต้มมาเช้านี้พี่แต้มบอกพี่เด ผมได้ร้องอธิบดีกรมสรรพากรแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ เส้นทางเงินต่างๆเครือข่าย คนใกล้ชิดนาย ชัยพลประกอบไปด้วยนายออ่างขึ้นต้นด้วยออ่าง นะครับเขาบอกนะนายคนนี้จะเป็นคนรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินของนายชัยพล รายงานข่าวทางลับนะนายออ่าง นะแล้วก็ตามด้วยนอหนู นะครับนายคนนี้จะรู้ข้อมูลของนายชัยพล นะครับ นะครับคราวนี้สรรพากรเขากำลังเริ่มต้นก็มี นะลุงพลป้าแตนแล้วก็นายออ่างคนใกล้ชิดทั้งหลาย นะครับเหล่านี้ก็จะต้องดำเนินการตรวจสอบเส้นทางเงิน นะครับนะหลังนั้นก็เท่าพี่ตามเล่าให้ฟังก็ นะนายออ่างเนี่ยพูดปุ๊บจะรู้เลยนะใครอยู่ในวงการพวก ลุงพลป้าแตนเนี่ยจะรู้เลยออ่างตามด้วย นอหนู และตามด้วยสระอุนะครับ แล้วก็ตามด้วยวอแหวนเนี่ยเขาก็จะเริ่มกระบวนการเอาจากคนใกล้ชิดคนจัดคิวคนอะไรต่างๆเหล่านี้ เนี่ยก็จะเริ่มกระบวนการตรวจสอบอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ชัยพลกับนางแตนอย่ามาโกรธผมนะนี่ผมบอกคุณล่วงหน้านะกระบวนการถอนประกันจะเริ่มต้น หลังปีใหม่ทันทีเชื่อพี่เดผมไม่ได้โม้ผมไม่ใช่สมรัก นะของจริงหมด นะครับออ่างนอนหนูสระอุ และตามด้วยวอแหวนนะครับไม่ใช่ชอช้างไม่ใช่อนุชิตนะครับ มีคนนะครับ ใครอยู่ในวงการเกี่ยวกับ บ้านกกอกเนี่ยจะรู้เลยเขาคือใคร นะครับนี่นะครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะกระบวนการตรวจสอบพี่แต้มบอกว่าพอหลังจากอธิบดีกรมสรรพากรได้แล้วตอนนี้เขาก็ไล่ดูตามบัญชีเงินฝากต่างๆเขาไล่แล้วครับ คือสรรพากรเนี่ยเขามีอำนาจล้นฟ้าเลยสามารถเข้าถึงบัญชีได้เลย นะครับสามารถเข้าถึงบัญชีได้เลยตอนนี้เขาอยู่ระหว่างดูบัญชีต่างๆอยู่ นะครับว่ามีพวกเมียฝรั่งแม่ยกโอนมาเท่าไหร่เข้าบัญชีเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เสียภาษี นะมีรายได้สูงแต่เสียภาษี 4,000 หรืออะไรเงี้ย อันนี้ผมคุยกับพี่แต้มมาพี่แต้มบอก พี่เดไม่ต้องห่วงครับเรื่องตรวจสอบภาษีแล้วก็ยึดทรัพย์เนี่ย ผมงานถนัดอยู่แล้วผมก็เชื่อพี่แต้มนะเพราะพี่แต้มเนี่ยแกเป็นนักสืบเก่า ส่วนผมเนี่ยเป็นทนายความผมก็จะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องคดีความในศาลส่วนพี่แต้มก็มีหน้าที่รวบรวมหลักฐาน ส่วนพี่เลวัตนี่แกมีหน้าที่ชักปืนยิงอย่างเดียว นะผมก็บอกว่าพี่เลวัตก็เบาๆหน่อยนะอย่าชักทีละสี่ก็บอกเอาทีละก็บอก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามคนส่วนหมอปลานี่ก็เล่นไสยศาสตร์ นะครับส่วนปู่มุนีนี่ก็ ปลอมตัวเป็นสายลับ ทีมเรานี่มีหลายคนนะปู่มุนีตัวนี้ก็ปลอมตัวเป็นสายลับ นะครับงานนี้นะฮะส่วนพี่เลวัตนี่แกชักอย่างเดียว นะลูกโม่แกนี่หลายเลยฮะวันๆนี่ก็จะ ชักจะยิงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับโหนกระแสนี่ก็ หาข้อมูลอีกทาง นะปู่มุนีก็ช่วยกันดีไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าถ้าตราบใดสองผัวเมียนี้ ยังไม่หยุดนะครับถ้าหยุดมันก็จะเบาแต่ตอนนี้ก็จะออกแถลงข่าวจะฟ้องสื่อมวลชนท่านทราบไหมครับการออกมาแถลงข่าวฟ้องสื่อมวลชนเนี่ยนั่นนะ คือการกระทำที่เป็นอันตรายต่อสังคมที่เขาจะต้องถอนประกัน ใครไปแนะนำมึงว่านางแตน เนี่ยบอกแล้วให้ติดตามรายการพี่เด นะวันๆไม่ทำหาอะไรไปนั่งแถลงข่าวจะฟ้องสื่อมวลชนก็ชิบหายแล้วเขาก็เอาหลักฐานที่เองไปแถลงข่าวกับทนายเองเนี่ยก็ไปส่งศาล นะปล่อยออกมาอยู่ข้างนอก นะครับ นะปล่อยมาอยู่ข้างนอกแต่กลับจะไปฟ้องสื่อมวลชนทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเขานำเสนอข่าวตามปกติ ไปแถลงข่าวอยู่ประมาณ10 นาทีหรือ2 นาที แล้วก็แจกบอกจะฟ้องสื่อมวลชนทั้งทางแพ่งทางอาญา จะไปฟ้องเขาได้ยังไงใครก็ทำอะไรผิด การนำเสนอข่าวเนี่ยเขาไม่ได้นำเสนอข่าวเพื่อจะเชียร์ เขานำเสนอข่าวตามความเป็นจริง ศาลพิพากษาแล้วว่าคุณเนี่ยทำให้เด็กตายอ่ะสังคมก็ต้องประณามคุณใครจะไปยกย่องคุณเนี่ย นะ คนก็ต้องออกมาเหยียบย่ำคุณเนี่ย นะใครจะมาส่งเสริมคุณนะคุณทำเด็กตายอ่ะ นางแตนบอกโอ้โหทำไมต้องเหยียบย่ำกันโอ้โห มันนะการที่โดนเหยียบย่ำก็เพราะการกระทำของคุณเองตอนนี้คนทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยด่าคุณยับคุณเชื่อผมเนี่ย หลักฐานที่คุณไปแถลงข่าวเนี่ย ผมได้คุยกับแหล่งข่าวทางลับแล้วเขาจะนำไปประกอบในการยื่นคำร้องถอนประกันคุณเพราะว่าคุณมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวขู่สื่อมวลชนสื่อมวลชนคืออะไร คือบุคคลที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนเหมือนผมเนี่ยผมก็เป็นสื่อมวลชน ถ้ามาข่มขู่ฟ้องผมเนี่ยผมก็ต้องไป เอาหลักฐานไปให้แม่น้องชมพู่ เอาไปให้พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร นะครับเพื่อรวบรวมในการถอนประกันนะครับนะเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมพูดเรื่องจริง นะครับ เนี่ยหลังจากกลับไปแล้วเนี่ยผมก็ต้องไปปรึกษากับพี่แต้มเอายังไงตอนนี้เราตรวจสอบไปถึงไหนแล้ว นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของนางแตนกับนายชัยพลเนี่ย เขากำลังจะข่มขู่จะฟ้องคนนั้นคนนี้เนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสังคมหรือเปล่านะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากให้แล้วก็รายงานข่าวเมื่อเช้านี้แหล่งข่าวใกล้ชิด แม่น้องชมพู่ นะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดแม่น้องชมพู่บอกว่าเขากำลังเตรียมยื่นอุทธรณ์ นะครับจำเลยที่หนึ่งนายชัยพลนะอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตนะครับ นะ วีรบุรุษเต่างอยนายชัยพลจะต้องอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตพี่น้องชอบไหมครับ ถ้าชอบอกชอบกันชอบใจก็พิมพ์คำว่าจุกรู นะครับ จุกรูจุกรูกันนะครับ โอ้โห FC เข้าบากันบาแล้วครับ ถามว่าพี่เดกำลังไปไหนครับ นะครับ นะ พี่เดกำลังจะไปไหนวะ ไปบรัสเซลนะตามไกด์เล็กเข้าไป ตอนนี้ไกด์นั่งหลับอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ซัดยาบ้าสักเม็ดหนึ่งนะนะครับ นะครับเดี๋ยวกำลังเดินทางนะครับเนี่ยอากาศได้เกิดดีนะฮะโอ้ได้มากันเท่าไหร่เนี่ยเยอะแยะหมดนะจุกรูเนี่ยนะถ้าใครอยากให้ถอนประกันนะครับให้พิมพ์คำว่าจุกรู เนี่ยใครๆก็อยากจะให้ถอนประกันในพล ไม่อยู่ดีๆมาแถลงข่าวข่มขู่ประชาชนการกระทำดังกล่าวเนี่ย มันอาจจะเป็นเหตุให้ถอนประกันได้ แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษาที่ผ่านมาตอนไปออกรายการผมไม่ผิดผมไม่ได้ทำผิดทั้งที่ศาลเขาตัดสินว่าเองผิดแล้วใช้ผลเองดันไปบอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ